โอ้ยพูดแล้วครับมาจื้นเลยครับพี่น้องเบิ้งครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
ก็จืดเนี่ย
สวัสดีพี่น้องสุภูสุโกนมันยังพอคือผักกระแยงเท่านี้มีผักกระแยงบ่
ก็แย่งก็ได้
ใส่ดู
ก็แย่งกันละ
สวัสดีครับพ่อดอนพ่อดอนนะครับเนาะเออนี่ครับคือพ่อดอน อุ้ยอยู่ทงอยู่อยู่กลางทงกลางโคกครับว่าเป็นโคกครับทงตะกี้ก็เป็นโคกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คืออยู่ตำบลหยังพ่อบ้านเฮา
ตำบลนาโพ
ตำบลนาโพอำเภอบุญทริก อันนี้ว่าสิลงมาเนี่ยมามาซื้อกบน้ำสะพอแหละครับพอดี
มันตัวใหญ่เติบแต่ตัวนี่ ตัวพ่อต้มเขียวพอดี
กบ กบเลี้ยงได้ได้จักเดือนแล้วครับพ่อ
เดี๋ยวจะเดือนหือมวน
มาได้สามเดือน้แล้วไป
โอ สาวน้อยก็มาพูดแล้วครับสาวน้อยสวัสดีก่อนจ้า
สามเดือน
สวัสดีจ้า
สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะอุ้ยใส่ดูครับเบิ่งตัวกบก็ดู
หวัดดีหวัดดีหวัดดีพ่อใหญ่แน่เว้ย
โอ้เดี๋ยวหาผักกระแยงยกเอาเบิ่งกันนะเอา พอเบิ่งดีๆก็ดูครับเอาจับมาจากตัวนั่น กบสามเดือนเตียงจักเดือนก่อน
สามเดือนน่ะนะมันหลายบันม่วนใหญ่กะขายไปเบิดกะจงจงตัวน้อยๆมันออกไว้นี่
โอ้ม้วนใหญ่ม้วนน้อยกระปนกัน เออ มัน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 ใหญ่ซ้ำกันทีเนาะ
คัดออกตั้งหาก บ่เดียวตัวใดมันกินอันนี้บ่อันนี้บ่ทันหมู่
ครับ
มันก็คือน้อยบันม่วนใหญ่มันนี่ม่วนนี่ขายออกไปเบิดแล้ว
ใช้ละม้วนใหญ่ ม้วนใหญ่
คนมาเอาไปเบิดแล้ว
ขายเบิดออกเบิดอ่ะ มาเอาเบิดเดียว
เอาไปเมื่อ เอาบ่เหลือจักตัวสองตัว
<laughs>
พอได้อ้างพี่น้องเฮานี่ โอ
ยังแต่ม่วนรุ่นน้อย
้ เตี๋ย โลเท่าใดล่ะครับพ่อ
เพิ่นขายโลเท่าไหร่เจ็ด
คนขายโลละร้อยทอนตัว
โล
โลละร้อย
บ่ขายตามตลาดเขาได้ตลาดเขาขายแพงกว่านั้น
อ่า อันอัน อันนี้อันนี้ม้วนน้อยที่อยู่นั่นน่ะที่ใหญ่โอ้นะครับ เห็นไหม พูดครับ โอ้ยบ่เห็นตัวมันครับเนาะมัน
มันบ่เห็นแล้วมัน
พูดพูดครับ
มันหมดน้ำเบิดเดียว
พูดแล้วครับ พูด
ยามมันได้หลายก็เว้ยเป็นกำกำอยู่
เนาะ
มันสิเบิดแล้วยังว่ามันก็จงไว้กิน
อันพ่อ
นะ
ที่เรียกปล่อยหลายบ่นี่
ปล่อยหลายอยู่จังสิสามน้อง
เอามาหลายบ่ อันนี้ อันนี้หัวก็เลี้ยงมันบ่
แม่นถ้าจะเลี้ยงปีนี้ปีแรก
ปีแรกลองเบิ่ง
แต่ว่าเบิดสองรุ่นนะนะเบิดสองรุ่น
โอ้ครับ มาสองรุ่นเลี้ยงลองเบิ่งโอ้
รุ่นที่แรกเอาหวกมา
เออ อันนี้เอาตัวเอาตัวน้อยมาเลยบ่ถึง
อ่ามันสิ ตัวนี้เอาตัวหน่อยมันซ้ำตัวหน่อยเพิ่นเอามาเป็นโลนะมอง
ตัวหัวที่ตัวตัว กว้าง
ครับ
เลยไปซื้อบันคำกอบเพิ่นให้เป็นโลหมวนโลละร้อยห้าสิบตัวหน่อยๆมัน
เจ้ อืม
ยามันสิถือ
ตัวนั้นโลละร้อยอ๋อโลละห้าสิบตัวน้อยมัน
แม่นตัวน้อยๆมันนั่นได้เป็นพันคนไหนโลนึงน่ะ
หัวแม่นแล้วเนาะโลโลหนึ่งเนาะ
เออใครกูเอาตัวละบาทเด้
เออมันก็เป็นไอ้หวกเนาะไอ้หวกจังน้อยเท่านี้มันกัดหางกัดหยังแล้วก็เป็นโตแล้วว่าเถอะมันก็มาเลี้ยง
โอ้ยมันซ้ำเขียดหมูหน่อยซ้ำเขียดจะหน้าตัวใหญ่ๆแล้วออกมา
ครับ อันนั้นมันยังผักกระแยงก็มีพี่น้องเบิ่งดู
ผักกะแยง
เอาออกมาเบิ่งกันดู
ต้องมาแง่งต้องมาค้ำหน่อย
อันผักกระแยงผักกระแยงทองเฮาอยู่บ่
แม่นเก็บเอาอยู่น้ำเลาะนี่ติเดี๋ยวนี้
ว้าใส่ดูบางมันมีแต่หยอดใหญ่งามๆแต่ครับพุ่นน่ะ พูดแล้วครับ
เรื่องในหยังมันเกิดน้ำดอกกบ
ใส่ดู โอ้ยพูดแล้วครับอันกบอยู่ใส่ก็เอาไปเกิดอยู่ใส่มันอันนี้ผักกระแยงเลยครับนี่
แม่ ผักกะแยงกับกบมันมาน้ำกัน
เออเออบ่ได้ปลูกเลยครับพูดล่ะพูดล่ะ
เออ
ใส่พ
โอ้เฮ็ด
อย่างไปรอเบิ่งกันน่ะ
โอ้บ่คันเกิด
เตี้ย น่าจะไกลพอหน้าอยู่พอ
โอ้ยน่า
หน้า ยี่สิบห้าไร่
พ่อใหญ่นี่มันเป็นหาที่หาได้
ตัวนี้ตัวนี้ทั้งเบิดมัน
ทั้งหมดไหมครับทั้งทั้งหมด
ทั้งหมดมันลอยกว่าแล้วปันไอ้ดูผู้ใดที่หา
ร้อย ร้อยกว่า
ร้อยเท่าใด
ที่หา บันมาเหลืออยู่นี่
ร้อยเท่าไหร่ฮือจ่อย
หาที่หา
หืม
ร้อยสี่สิบห้าไร่ม้วนม้วนที่อยู่ในใบนอกเหนือจากตัวนั้น
ฟังเอาครับพี่น้อง ฟังเบิ่งครับ
จ้ะ
เจ้าเดียวนี่ร้อยสี่สิบห้าไร่ครับ
แมน
หน้าหน้าร้อยสี่สิบห้าไร่เพราะพี่น้องว่า
แต่ว่าให้ลูกผู้ละสิบห้าสิบห้าเด้
เออเออไร่ไร่หนึ่งพี่น้องไอ้ว่าว่ามันสิหน่อยหรือหลายครับไร่หนึ่งอันนี้ร้อยร้อยสี่สิบห้านะพ่อเนาะ
แมน
เออลูกหลานมันนี่กับปันให้มันว่าพอผู้ละนั่นผู้ละนี่แบ่งกัน
ห้าสิบห้าเอื้อยใหญ่บนไหนเศร้าเจ็ดนั่น
เออ
ส่วนทั้งนั้น
เศร้าเจ็ดนี่หน่อยมันบ่นี่หน้าทางนี่ครับ
ฮะ
อันเศร้าเจ็ดหรือว่ายี่สิบเจ็ดไร่นี่หน่อยมันบ่นี่
เจ็ดไรก็ขึ้นบ้านหน่อยอยู่แล้ว
เออนั่นแหละครับ
<laughs> บันดูม้วนนี่สองเขียงนี่ก็พูดได้สิบห้าบันอีกเขียงหนึ่งอยู่ทั้งนั้นก็สิบห้า
เออ
บันเหลือจะได้หนีมันหาสิบห้าของเรา
ครับ ทั้งหมดลอยป้าที่ตัวผม
แต่ว่า
ปาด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 
ดีพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเป็นอันนี้ไว้แต่เพิ่นได้ไปขึ้นเป็นโฉนดเบิดทุกคน
ครับมันเป็นโฉนดแล้วแบ่งแยกกันแล้ว
มัน แม่บ่คันได้เป็นแต่ว่าไปเป็นเฮ็ดแล้วได้ใบอ่อนบ่คันได้ใบแข็ง
ไปยกเลิกแล้วอันอัน
โอ
นอส
้
เออเขตนี่
โอ้อันสปก
โอ
ผู้ใหญ่บ้านเนาะมีแต่หน้าพ่อใหญ่เทียมเฮ็ดเป็นอันสคหนึ่งไว้บันไปโละสคหนึ่งเฮ็ดเป็น
้ ครับ ครับครับ บาทนี้ก็เลยเป็นโฉนดแล้ว
เป็นโฉนด
ครับ
ได้โฉนดเบิดทุกคนลูกบ่ได้เสียค่าหน้าสองปีน่ะ
อันสวนยางใช้ใช้สวนยางอยู่ไสก็พอสวนยางอยู่พุ่นบ่
ห่วย
สวนยางโอ้ยสวนยาง
ของน้องเงินกันอยู่พุ่นอยู่นี่
บ่ของเจ้าแหม
ของข้อยก็ข่อยกันอยู่หัวเถียงนี่ครับอยู่ให้พุ่น
เตี้ย ถ้าปะแต่ว่าเถียงยังมาใหญ่ให้แต่ผมเจ้าเฮียนบ้านผมก็บ่ใหญ่ปานหลังทำนั้นฮะบ้านเฮาเอิ้นว่าเถียงบ่พอ
อยู่อยู่กับหน้าก็เอิ้นเถียง
โอ
เถียง
ตัวเนาะบ่แม่นอยู่บ้าน
้อยู่กับแน่ก็เอิ้นเถียงว่าซั่นว่า
คันอยู่บ้านจึงเป็นเฮือน
บ่ มาสร้างเป็น
แต่ละเกิบจริงหนึ่ง
มีหลาย ปะมีหลายแนวอยู่เด้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งของอันเพราะเอ่อ
แล้วเกือบลูก
อันนี้คือหลักฐานอีหยังก็เอ๊ะนี่ครับ
ฮะ
อันนี้คือคนเจ้ากองสิ
ว้ายผมงัวที่ใดงัวตายลำปีสกินที่ใดมันเฮ็ดเอางัวเป็นตุ่มนั่น
โอ้ ว่าเป็นตุ่มลัมปีสกิน่
แม น
โรคระบาดเมื่อกี้นี่เนาะครับเนาะ
โรคระบาดนี่ตายตัวนึงนี่ดะมองหลักฐานมองมัน
ครับ โอ้ยปลาพาไปเบิ่งแต่ว่าตัวตัวที่เหลืออยู่นี่คือปลอดภัยเป็นคือกันบ่คือจังได
เป็นคือกันมันเศร้า
เป็นเออเป็นแต่ว่าห่างเศร้านะครับเนาะ
เศร้าแต่ว่าผัวเบิดหลาย
โอ้ครับ โอ้นี่บ่ครับ นี่ตัวนี้บ่มันเป็นที่ตัวใด
เป็นเบิดสุตู
เป็นเบิดทุกตัว
โอ้เป็นมัดทุกตัวแต่ว่าคือเกี้ยงแต่พ่อบัดนี้เอายาหยังใส่เนี่ยพ่อ
แม่น เออมันมันเป็นบ่หลาย
ฮะ อืม
ตัวมันเป็นหลายมันก็ตายตัวนี้เป็นบ่หลายฉีดยา
โอ้อันที่ซุ่มซุ่มนี่ซุ่มนี่เป็นว่าหลายขีดยากระเซ้า
แม่น
ได้ท่ายาท่าหยังบ่
บ่เพิ่นบ่ได้ท่าเพิ่นก็ฉีด
ครับ
ยาเอา
แต่ว่าง่วงง่วงซุ่มนี่เฮาได้ซื้อมาบ่อีพ่อคือจังได
ซื้อเบิดสุบาท
<coughs> บ่แม่นง่วงพวกเก่า
บ่บ่บ่
อย่าพอแสนผุนเป็นละทุน
โอ้ แต่ละตัวเกือบพอแสนอยู่นี่
แม่น
อยู่นี่สามแสนกว่า ครับทั้งหมดนี่ครับ
ตัวหุ่นก็เจ็ดหมื่นกว่า
อันโตมันตายกับแพงอยู่เด้เนาะครับเนาะ
ตัวมันตายมันเป็นลูกมัน
ลูกมันบอกครับ
ลูกของตัวนี้
โอนบ่ทันได้แข็งแรงถ้าไอ้ภูมิต้านทานบ่ทันได้
แม่น ตัวนี้เอื้อยมันนี่เอื้อยมันบัดมันออกลูกมันตัวหนึ่ง
ใช่ป่ะ
โตโตมันตายบ่มันเจ็บ
บ่เออมันออกใหม่ตัวนั้นหัวเลย
ว่ากันคันตัวมันตายมันก็คันตัวเท่านั้นก็ตัวใหญ่แล้วครับ อืมมันตัวใหญ่แล้วนะครับ
ราคาหมื่นกว่า
ครับแม่นแล้วครับ ราคาเนี่ยก็หมื่นกว่าอยู่แล้วครับเป็นว่าจังได๋ก็ราคาอ่านใส่ราคาเนื้อมันก็หมื่นกว่าบาทครับซั่น อันอ่านใส่ความงามเลยว่าผู้ใดมัก เลี้ยงมักหยังสิก็ราคาหนึงอีกครับ อุ้ยมีคู่อันคู่แนวด้วยครับพี่น้อง เบิ่งแตะงัวแล้วก็กางมุ้งดีกว่าคน คนยุ่งกัดกะสร้างเพิ่นว่า แต่ก่อนก็เป็นข้อไก่มีฮอดลงสีมีสุอันสุแนวครับพี่น้องเบิ่งเอาโลดของพ่อดอนแล้วโพดอีหลี คนขยันคักครับ หน้าร้อยสี่สิบห้าไร่โอ้ยเงือด สัมพ่อ ได้จ้างคนบ่พอนี่พ่อ
บ่จ้างมาทีเดียว
จักละวันเฮ็ดเอาเองคือสิคักสิแน่แต่สนุก เออ โพดแล้วโพดแล้วอีพอแล้ว
มันหันบ่แม่น
เบิ่งดูครับอันนี้
บ่แม่นไหวอันนั่นนะ
อันนี้ปลาไหว ไว้ตะเกียงไว้ตะยังเพิ่นกินแกงหวายแกงหยังก็แซ่บเด้ครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็น
แม่น
อันนั้นไม้ไม้ไผ่เอามาแต่ไสพรไม้อันนี้
เอามาแต่ผู้พุ่นติล่ะ
โอ้เอามาปลูกมัน
เอามาปลูก
จำพ่อผมเบิ่งแล้วเบิ่งอีกว่าคือไม้ผู้ไม้เขาเจ้ามาเฮ็ดอีหยังแท้ดอกงามๆแม่พ่อ โอ้ป้าพาเฮาไปเมียบ้านไปเบิ่งเถียงนาเด้อพี่น้องบัดนี้เบิ่งเถียงนาเราเราหลังไงบ่
เอารถแยกสิเมื่อน้ำพ่อใหญ่
อันนี้คือคุณแม่แม่แม่ของพ่อดอนนะพ่อเนาะอีแม่อายุเท่าใดล่ะครับแม่
แปดสิบ
แปดสิบเอ็ดโอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
โอ้ยแกมันถึงไม่เท่าแล้ว
เออ อันนี้คือน้องพ่อดอนอันนี้มันสีภรรยาพ่อดอนมันบ่ก่อ
แมนแมนแมน
สัมพ่อแล้วเว้าจริงอยู่ล่ะแม่เนาะ จริงก็ได้ก็ได้
หาว่าคือหรอ
โอ้ยหาว่าคืออยู่ดีมีแห้งเนาะแม่เนาะ
เออเออยังดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งอยู่อึดแต่เงินใส่นั่นน่ะอึดแน่แต่เงินใส่
โอ้ยนี่ ลูกหลานก็มาบูฮอดทงฮอด โอ้ยเฮ็ดจังไดเอาแต่ก่อนอีแม่สิบ่หน้าผู้ละ ห้าร้อยไร่ตะกี้พ่อบ่ ตัวปั่นลูกปั่นหลานผู้ละร้อยกว่าไร่ปั่นนี่
คนน่ะผู้ละร้อยกว่าไรละว่าหน้าเบิดนั่นน่ะร้อยกว่าไร
ก็สิได้อยู่ตอนนี้แหละน่ะ
เออโอ้ย
มาปันลูกผู้ละสิบห้ากันยังมา
มาโพดมาโพดแล้ว
ก่อนน่ะปันให้ลูกผู้ละสิบห้าไร่
บ่โอ้
น้ำแล้ว
มีฮอดต้นบักตาลครับพี่น้องมีสุอันสุแนวที่หวนมีแต่แนวกินมีแต่แนวใส่ผู้ราคาอย่างนี้หมดสุอันสุอย่างครับอยู่ข้างหัวข้างเฮาอันนี้บ่แม่นบ่แม่นเถียงพญดอนเด้อครับอันนี้เถียงพญดอนพูนอยู่ทางนอก
ยางเดี๋ยวมากินไปนี่
โอ้ยพ่อ เถียงนาจังได๋ยังเป็นจังซี่
มันเป็นจังไง
มันใหญ่น่ะเลี้ยวบ่เรื่องเบิ่งครับพี่น้องพุ่นล่ะ พุ่นล่ะครับเถียงเพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าเถียงเด้ครับคันคันคันเฮือนอยู่หน้าเพิ่นสิเอิ้นว่าเถียงเถียงนาเพิ่นล่ะครับ พุ่นล่ะครับ บ่แม่นสร้างหมดเป็นล้านบ่ติซ้ำนี่ก็ได้ ครับมีฮอดสวนผัก พุ่นล่ะ มันหยังอีกบัดนี้ยาย โอ้ก็มาปะปาดพี่มีแต่แนวกินเด้ครับพี่น้องแนวอื่นแนวจ่ายเบี้ยแล้วบ่บ่แล้วบ่ปลูกได้เย บักพริกบ้านเฮาพุ่นล่ะครับ พี่ล่ะครับบักพริกบ้าน กินอยู่มาปีนบ่ครับนี่เออว่าจะหดน้ำหดในว่าจะบ่เออว่าจะเอาแม่มันก็เฮาปุ๋ยปุ๋ยใส่ในจักหน่อย
ต้นดอก
เออ ครับ บักเขียบ เดี๋ยวนะครับ โอ้ย อันนี้แม่นสวนยางมันบ่พอ ปลูกจักปีแล้วพ่อกรีดจักปีแล้วเนี่ย
สองปีละ
โอ้สองปีแล้วอืม พูดแล้วครับเป็นสวนยาง อันนี้กรีดกรีดสองปีแล้วที่พ่อเนี่ย โอ้ยอันนี้ปลูกปลูกจักได้จักปีแล้วพ่ออายุมัน
ห่วยบ่แม่นได้เจ็ดปีบ่
เจ็ดปีโอ้ตั้งไอ้กรีดตั้งแต่ห้าปีที่หันปลูก
เดี๋ยวเก้าปีบ่เก้าปีเดียว
เนี่ย <laughs> หลงหอดมือหลงหอดปีหลาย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 เนี่ยหลายกระดาษนะพ่อจักต้นพ่อนี่พ่อ
ลง
อยู่นี่จักต้นนี่ครับ
อยู่นี่สี่ร้อย กว่าต้นสี่ร้อยแปดสิบ
เยอะ มีมีจักสวนบัดนี้สวนยาง
สองสวน
สองสวนอันนึงอยู่ทางใดพ่อ
อยู่ให้หุ่นอยู่ผู้หุ่นละ
อยู่ผู้ทางลาวพุ่นบ่
ทั้งเล่าวหุ่นละ
โอ้ทางติดติดกับลาวเขตชายแดนพุ่นเนาะครับเนาะ
ทั้งผู้ยาฆ่าหุ่น้ละเขาเอิ้นผู้ยาฆ่า
โอ ยผู้หยังค่ะ ได้ได้เท่าอยู่นี่มันได้เท่าละจักโลครับเท่าละจกจกเท่าละ
เจ้าร้อยกว่าโลสองร้อยนี่ละ
ร้อยโอ้ร้อยกว่าโลสองร้อยมันก็ได้หลายเติบอยู่แล้วเดี๋ยวนี้มันราคายางมันเท่าไหร่อีพอ
หัวเก้ากว่าบาท
โอ้เก้ากว่าบาทก็ถือว่าดีแต่ก็มาพ่อมาบัดนี้ฮะบัดนี้เขาถือความลาพาจากพี่น้องเขาเนาะ
ครับ
วันนี้บักกับบ่มีมารีวิวเบิ่งชีวิตของพ่อดอนที่เราโอ้ยคนหน้าร้อยสี่สิบห้าไร่ครับพี่น้องขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะพ่อเนาะขอบคุณหลายๆครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดี ครับครับหวัดดี